Spear of Shojin การโจมตีจะฟื้นฟู mana เพิ่มเติม 8 หน่วย mana เร็วก็เท่ากับสกิลเร็ว สกิลรัว และใน TFT เซตปัจจุบัน unit ที่ยิ่งใช้สกิลเร็ว สกิลรัว ยิ่งแรงยิ่งถี่ยิ่งดี จะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจาก Ryze ขว้างลูกแก้วอาคมหนึ่งลูกไปหาเป้าหมาย สร้างความเสียหายเวทตาม mana สูงสุด และการร่ายแต่ละครั้งจะเป็นการเพิ่ม mana สูงสุดของเขา และเพิ่มจำนวนลูกแก้วอีกหนึ่งลูกอีกด้วย นอกจากนั้น Ryze ยังจัดให้อยู่ในคลาสของจอมเวทที่มีความสามารถในการร่ายสกิลซ้ำ2ครั้ง ส่งผลให้ Ryze ยิ่งสามารถใช้สกิลได้ถี่ยิ่งขึ้นไปอีก หมายความว่ายิ่ง Ryze มีไอเทมและ augment ในการเพิ่ม mana มากขึ้นเท่าไหร่ Ryze ก็ยิ่งใช้สกิลได้เร็ว ใช้ได้รัว และแรงโคตรๆอย่างกับ Ryze ในโหมด Earth เลยทีเดียว
เพราะว่าตอนนี้Ryze ในโหมดหลักได้ตายไปแล้วนะครับทุกคน
ใน meta ปัจจุบัน comp ของ Ryze เองยังค่อนข้างได้รับความนิยมอยู่เรื่อยๆ มีการหยิบไปเล่นคู่กับเผ่านู้นเผ่านี้มากมาย อาจจะไม่ได้เป็น comp ที่เก่งหวือหวา แต่ผมมองว่าเป็นอีก comp หนึ่งที่เล่นได้ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว กับการคอยเค้น mana ของ Ryze ให้ได้ไวๆ เพื่อไปไล่สาดกระสุนใส่บอร์ดอีกฝั่งแบบรัวๆ บอกเลยว่าโคตรสะใจ ใครที่กำลังท้อกับการเล่น Ryze ในโหมดหลักก็มาลองเล่นกันได้ครับ เอาล่ะ มาดูกันว่า Ryze ที่ผมจะนำมาเล่นในวันนี้จะสกิลเร็ว แรง รัวแค่ไหน ไปดูกัน ฟิว เริ่มต้นมาแน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องมองหาเป็นอย่างแรกก็คือ mana กับดาบ มันสองอย่างไม่ใช่หรอวะ อย่างที่เห็นว่า mana อยู่ค่อนข้างไกลนะฮะ ก็เลยเลือกที่จะไปหยิบดาบก่อน ถ้าเริ่มมาไม่สามารถหยิบดาบหรือ mana ได้ ก็แนะนำให้ไปหยิบเป็นของแทงไว้ก่อนนะฮะ เพราะยังไงซะ Ryze ของเราก็คงเน้นที่ Spear of Shojin เหมือนกันฮะ และของอื่นค่อยตามมาทีหลังนั่นเอง บอกเลยว่าดูบอร์ดอย่างนี้นะฮะ สีแดงสดขนาดนี้ โอ้โห เหมาะกับการเล่น comp นักเวทอย่างมากเลย มังกรข้างอะไรไม่มี สิ่งที่เราต้องการต่อไปก็คือ Tears of Goddess แล้วได้มาเป็น Spear of Shojin แล้วฮะตรงนี้ บอกเลยว่า easy มาก ๆ การได้ Spear of Shojin เร็วขนาดนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะฮะว่าเราจะสามารถเล่น comp Ryze ได้ อย่าลืมที่จะหา unit นักเวทมารอไว้ก่อน ในกรณีที่ Ryze ยังไม่มาคุณสามารถฝากของไว้ก่อนได้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ดวงดีแบบ Ryze มันโผล่มาให้ตั้งแต่ราวแรกๆอะนะ ซึ่งใครมันจะไปทำได้ แล้วดูดวงมันส่งมาให้ ถ้าใครเจอไวขนาดนี้ก็อย่าพลาดที่จะลองเล่น comp นี้นะฮะ ในส่วนของ augment นะครับผมคิดว่าสำหรับจอมเวทนี่ค่อนข้างไม่จำเป็นฮะถ้าเราไม่ได้จะเล่นไอ้มังกรนั่นน่ะนะแล้วก็ไม่น่าได้เล่นจอมเวทจนสุดสายด้วย แต่จริงๆก็สามารถประยุกต์เอาไปใช้ให้กับ unit ที่มีสกิล value value ให้เขาใช้สกิลซ้ำสองรอบก็ได้นะครับ ส่วนระหว่างตีเร็วกับเกราะแล้วได้พลังเวทและพลังโจมตี ผมแนะนำให้เลือกเป็นพลังเวทนะฮะ เพราะผมมองว่า comp นี้ค่อนข้างขาดพลังเวทเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในกรณีที่ไม่มี augment เกี่ยวกับ mana ให้หยิบให้แนะนำให้หยิบเป็นพลังเวทนะครับ ในกรณีที่ไดอาน่ามาเร็วขนาดนี้ ผมต้องหาลิเลียมาคู่กับไดอาน่าเพื่อให้ติดพิฆาตมังกรไปก่อน หานักเวทอีกตัวหนึ่งเพิ่มเพื่อให้ Ryze ติดความสามารถของนักเวท และหาเซจูนี่เพื่อให้ติดความสามารถของคลาสทหารม้าและเผ่าสมาพันธ์ จะเป็นบอร์ดต้นเกมที่เก่งมากๆเลยแหละ ในช่วงการ fight แรกๆนะฮะ การที่เราได้ตัว core unit มาเร็วเนี่ย บวกกับไอเทมที่ลงตัวขนาดนี้นะฮะ จะค่อนข้างแพ้ได้ยากเลยฮะ กับบอร์ดต้นเกมที่ไม่ได้แข็งแรงมากของอีกฝั่ง ทั้งนี้สิ่งสำคัญในช่วงต้นเกมที่ผมมองว่าควรจะมีก็คือแทงที่ใช้ยืนหน้านะฮะ นอกจากจะช่วยให้เราชนะได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้ว ในกรณีที่เราแพ้เนี่ย ก็จะทำให้เราเสียเลือดน้อยลงยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ต่อให้ตัวแบกของคุณจะแรงแค่ไหนครับ ถ้าไม่มีตัวมายืนให้แป๊บเดียวก็โดนล้วงตายได้ครับ อู้แล้ว Ryze ฮะ Ryze ถือดาบมาตรงนี้ครับผม ใครมันจะไม่อยากได้ฮะบอกจริง เราน่าจะเสร็จพี่อวยเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอเคครับ งั้นเราจะมองหาไอเทมที่สำคัญรองลงมา แน่นอนมันก็คงเป็น Tears of Goddess อีกสักอันนะครับ เพื่อที่ไปทำเป็นโชจินที่2นั่นเอง กลับบ้านมาถึงกับตะลึง เราได้มาเป็นไทม์เคน2ตัวกับไซรัสออกมาอย่างนี้นะฮะ ก็อย่าช้าอยู่ใยครับผม ซื้อไซรัสมาตรงนี้ แล้วมาคู่กับถึกทนของไทม์เคนนะฮะ ตอนนี้ก็จะติดเป็นทั้งถึกทนแล้วก็นักเวทเพิ่มมาจนครบแล้วด้วย จากแมตช์นี้นะฮะก็เห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อเราติดความสามารถของนักเวทแล้วเนี่ย Ryze นี่ค่อนข้างจะเก่งขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวฮะในการที่ใช้ skill ซ้ำได้ถึง2ครั้งจำนวนลูกแก้วที่ออกมาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บอกเลยว่าพรุน อีอี อู้ แล้วได้มาเป็น Ryze เพิ่มอีกตัวตรงนี้ฮะขาดอีกแค่ตัวเดียวก็จะ อย่าเรียกไกด์โชว์เล่นเถอะ เรียกว่ามาโชว์ดวงดีกว่าตรงนี้ฮะ ก็2ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับลูกรัก Ryze ของเรานะฮะ แล้วก็เปลี่ยนทำเคนออกเป็นซิจูนี่นะครับ ตอนนี้ก็จะติดเป็น trait ของสมาพันธ์ขึ้นมาถึง2เลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่า Ryze ที่2ดาวเนี่ยจะแรงขึ้นแค่ไหนนะฮะ โอ้โห แล้วเกือบไปครับตรงนี้ ยังไง Ryze ที่ 2 ดาวก็ value กว่านามิอะนะ และ Ryze โอ้โห ไม่ต้องเลือกเลยครับผม ก็เลือก Ryze มาเลยฮะ หยอกหยอกจริงสัญลักษณ์สมาพันธ์ก็ค่อนข้างดีนะฮะ เพราะจะช่วยให้ตัวสมาพันธ์เนี่ยได้รับโบนัสที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็เอาไปให้กับไซรัสเนี่ย ก็จะให้ไซรัสได้รับ buff ของสมาพันธ์เพิ่มขึ้นไปอีกครับ ไม่ได้เอามาเพราะว่าโลภ Ryze นะ ดูเหมือนว่า Ryze เรายัง damage ไม่พอนะฮะ เพราะว่ายังมีแค่โชจินอันเดียว ผมเลยตัดสินใจที่จะให้ Giant Slayer ที่ห้อยมาไปกับ Ryze เลยครับผม ไม่น่าใช่ความคิดที่แย่นะฮะ เพราะว่าด้วย meta ของมังกรด้วยฮะ Giant Slayer เลยเป็นไอเทมที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว เปิดมาด้วยลีซินครับผมยิง mana มาที่ Ryze นะฮะ แต่ไม่น่าเป็นปัญหาเท่าไหร่ตราบใดที่เรายังมีแท้งยืน โอ้โหเราโดนเตะไปตรงนี้แล้ว แล้วเหมือนว่าจะเริ่ม aim เข้ามาใกล้ Ryze ขึ้นเรื่อยๆ แล้วปิ้วปิ้วปิ้วใส่ตรงนี้ฮะ โอ้โหเราเตะสวนกันไปอีก ชิบหายแล้วฮะ เหลือกันแค่1ต่อ1แล้วตรงนี้ skill Ryze กำลังจะชาร์จเสร็จ แต่ว่าลีซินหลบหลีกอีก โอ้โหแล้ว skill เต็มง้างเตะมาแล้ว โอ้โหแต่เตะไม่ทันครับผม ไอ้นี่นี่มันลีซินใน Summoner's Rift ไว้เนี่ย โอ้แล้วยังดีไปครับผม แนวหน้าผมยังค้ำไว้ได้ครับผม ทำให้เป็นชัยชนะอีกครั้งของ Ryze นะฮะ เราถัดมาฮะ ยังอยู่กับลีซินเจ้าเดิมครับผม แต่เป็นลีซินมังกรหยกนะฮะ นี่จะเห็นได้ว่า Ryze ที่ใส่ Giant Slayer เนี่ย โอ้โหเอาไอดัสลงง่ายมากเลยนะฮะ ถือว่าเป็นอีกไอเทมหนึ่งที่เหมาะกับการล้มของมังกรเลยฮะ คิดว่าไม่น่าแพ้ได้นะ แล้วไลท์กูมันเป็นอะไรวะนะ
ไม่น่าแพ้ได้นะ
ทำไมมันไม่ยิง skill วะนะ เฮ้ย เอาไอ้เชี่ยเอ้ย โอเค ถ้ามันไม่ bug แบบเมื่อกี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเอาลงเกือบทุก comp นะ ตอนเนี้ย ขนาด Ryze ยังไม่3ดาวแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วตรงนี้ฮะ ไม่ต้องคิดเลย อาเซียมอาร์คโคตรดีกับ Ryze แน่นอน ทุกครั้งที่ Ryze ฆ่าได้ก็จะรี mana เพิ่มอีก 30 หน่วย ช่วยให้ spam skill ได้ถี่ยิ่งขึ้นไปอีก บอกเลยว่าตอนนี้อ่ะไม่มีใครเอา comp Ryze ของผมลงแน่นอน นี่ไงมันเอาไม่ลงครับมันเอาขึ้นฟ้าเลย สงสัยทรงนี้ต้องทำโชจินเพิ่มอีกอันเร็วๆแล้ว ไม่งั้นน่าจะสู้ไม่ได้จริงๆแหละ เอาละครับเข้าสู่ phase หาสมบัติมังกรฮะสิ่งที่เราต้องการก็คือ BF Sword และที่เหลือก็อาจจะเป็นของเวทแล้วก็ของแท้งอีกสักนิดหน่อยครับผม ตอนนี้เราได้ item เต็มให้ Ryze แล้วนะฮะคิดว่าน่าจะโหดขึ้นอีกเยอะเลย ส่วนที่เหลือก็ยัดๆไปครับผมเต็มที่ นี่ได้การ skill แถมมาอีกหนึ่ง ครบ ความพลาดของผมตอนนี้คือดันเอา Ryze ไปไว้ขวาสุดนะแล้วนี่ดาลีมันโดดมาสวบโอ้โหแล้ว skill ฆ่าไม่ทันด้วยเรียบร้อยฮะหลังแตก โอ้ยไม่ทันได้โม้อะไรเลยแพ้อีกแล้วเดี๋ยวดูมันไล่งับหางอีฝากไว้ก่อนเถอะ ตอนนี้การ roll หา Ryze 3ดาวอาจจะไม่ใช่คำตอบนะฮะผมเลยเลือกที่จะ force ขึ้นเลเวล8เลยเพราะเราต้องการ unit mage ที่ value กว่าเฮลเมดิงเกอร์มาแทนนะฮะ น่าจะเป็นโซอี้ครับผมแล้วก็ใส่บาทเพิ่มเข้ามา กลับมาอยู่กับดีซินมังกรโยอีกครั้งหนึ่งฮะ คาดว่ารอบนี้ Ryze ไม่น่าจะติด bug แล้วเพราะฉะนั้นไม่น่าเป็นปัญหามากฮะ นี่ดูจากพลังของ Giant Slayer และเรื่องของลีซินนะ บอกเลยว่ามันส่งผลค่อนข้างมากเลย นี่เอาแทงเลือดเยอะๆลงได้ไวมากๆเลย โอ้โหแล้วคุณดูความรัว คุณดูความรัว โอ้โหนึกว่ายิงโอดิน ตอนนี้ที่เราต้องทำก็มีแค่หา unit ที่ value กว่ามาเปลี่ยน unit ที่ value น้อยกว่าออกนะฮะ นี่พอเราได้บาทลงไปเราก็จะได้รับสมาพันธ์เพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ และยังได้สัญลักษณ์ลี้ลับแถมมาด้วยนะโอ้ บอกเลยโคตรคุ้ม กลับมาเจอกับแมวน้อยเนียรี่อีกรอบนะครับแต่รอบนี้นี่วางปิดมุมเรียบร้อยแล้วไม่สามารถมาล้วง Ryze ได้ บวกกับแนวหน้าที่โคตรหนาขึ้นตอนนี้นะฮะ บอกเลยว่าเนียรีทำอะไรเราไม่ได้ต่อไปแล้ว เรียบร้อยสู่ขิดไป แล้วเหลือกันแค่4 player ตรงนี้ครับมาลุ้นกันว่า Ryze ของเราจะพาถึง top 1ได้หรือเปล่า แล้วราวนี้จะพบกับดวงดาราบวกสมาพันธ์นะฮะเป็นวาลัสบวกกับทวิชแบก แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ขนาบือเท่าไหร่หรือเปล่า โอ้แต่แนวหน้าถึกอยู่เนี่ยถึกเอาเรื่องโอ้โหแล้วฟาดไซลาตายไปแล้วโอ้แล้วกำลังล้วงมาถึงข้างหลังแล้วแต่ตอนนี้ Ryze นี่ stack อย่างเยอะเลยโอ้ skill รัวๆตรงนี้ปัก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 เรียบร้อยฮะยังเอาไม่ลงนะครับ โอ้เราได้เป็นโซอี้มาแล้วครับตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนกับเฮลเวนิเกอร์ไปเลยเพราะ skill นาง value กว่านะฮะ แล้ว comp ที่ครบก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะ มี trait ตามนี้เลยจำนวนก็จะมากน้อยขึ้นอยู่กับ augment ที่ได้ในตานั้นๆนะครับ เอาละครับเข้าสู่ช่วง phase สุดท้ายของการต่อสู้แล้วครับแล้วไซรัสได้เป็น3ดาวแล้วตรงนี้ Ryze ยังขาดอีกบานเลย ครับและเป็นการพบกันอีกครั้งระหว่างทางสมาพันธ์เมดและสมาพันธ์ดวงดารา ครับเริ่มต้นด้วยการที่ทารอนกระโดดมาล้วงที่แนวด้านหลังนะครับแต่ยังติดบาดอยู่บาด skill แช่ด้านหลังได้สวยมากแล้วบวกกับการ chain CC โอ้แล้ว skill ของโซอี้ยกค่อนข้างสวยแต่ทารอนโดดข้ามมาได้เหมือนจะล้วงทางของ Ryze ตายแต่ว่าโอ้ยังไม่ตายนะโอ้แล้วมี skill โซอี้เข้ามาช่วยตรงนี้อีกดูเหมือนจะตีเพื่อเร่ง mana สุดขีดแล้วแต่ว่าแนวหน้าหายไปหมดแล้วตรงนี้โอ้แล้วบาดกำลังจะแช่แนวหลังแต่โอ้ตายไปก่อนครับผมแล้วโซอี้เรียกเดซี่มายื้อให้ตรงนี้แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันครับผมโอ้เรียบร้อย Ryze แตกไปเอาละครับมารอดูกันว่าทางกิลเมดจะหาทางแก้มืออย่างไร แล้วเจอเฮคลิมตรงนี้เจอบาร์ตรงนี้ครับผมเปลี่ยน2ดาวเรียบร้อยต้องรอดูว่า unit ที่ value ขึ้นจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่แล้วเหลือแค่2 player ตรงนี้เป็นศึกตัดสินว่าสมาพันธ์ฝั่งไหนจะเหนือกว่ากัน ระวางโซอี้ล่อทารอนได้ค่อนข้างสวยครับฝั่งของกิลเมด แล้วบาทที่2ดาวตรงนี้ครับโอ้แชร์ได้ค่อนข้างสวยเลยทางของทารอนกระโดดมาล้วงแล้วแต่ว่าไปที่แนวหน้าฮะแนวหน้าตอนนี้ยังคงสู้กันอยู่แล้วเหมือนว่าไซรัสจะตายไปก่อนแนวหน้าเริ่มหายไปทีละตัว เหลือทางของอีลาออยที่ค่อนข้างถึกเลยแต่ว่า Ryze กำลังรีด mana อย่างสุดขีดครับอู้เหลือแค่อู้แล้วบาด อู้แจทัดก็อู้แล้วเสร็จไลท์ดีเงียบ แล้วเรียบร้อยครับผมเป็นชัยชนะของทางกิลเมดไปก่อนนะฮะ เอาละครับอีกฝั่งเหลือเลือดแค่ให้แพ้ได้อีกตาเดียวเพราะฉะนั้นเป็นการตัดสินแล้วตรงนี้ว่าจะขึ้น top หนึ่งได้หรือเปล่าทางของกิลเมด ดูเหมือนว่าปัญหาของ Ryze อย่างเดียวคือต้องการไม่ให้ทารอนเข้ามาล้วงเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกที่จะวางเซนจูนี่ไว้ข้างหลังเพื่อยื้อเวลาให้ทารอนไปล้วงแทนแล้วทำได้ค่อนข้างดีฮะตรงนี้ทารอนล้วงมั่วเลยพูดแล้วบาดนี่ไงแช่มาแต่ว่าติดกัน skill ตรงนี้ไปกันงามๆไปดิ โอ้โหแล้วฟาดกันรัวๆตรงนี้ฮะแล้วดูเหมือนว่าแนวหน้ายังยื้อได้อยู่โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับไหลเอาอีลาออยลงไปแล้วแล้วตอนนี้ชาร์จ mana เต็มประจุแล้วเตรียมรัวๆเลยครับตรงนี้ปรับ แล้วโอ้โหแช่ซ้ำไปอีกตรงนี้ไม่น่ารอดครับผมแล้วพุ่งไปเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นชัยชนะของทางกิลเมดอย่างสวยงามครับผม สุดยอดโลดว้าว